GE Aerospace ผู้ให้บริการด้านเครื่องยนต์อากาศยานชั้นนำ เปิดตัวการพัฒนาหุ่นยนต์ช่วยงานสำหรับการตรวจสอบภายในเครื่องยนต์อากาศยานแบบใหม่ ให้ชื่อว่า SensiWorm เพื่อเป็นตัวช่วยให้งานตรวจสอบเครื่องยนต์เหล่านี้สามารถทำได้ง่ายมากขึ้นสำหรับไอเดียตั้งต้นของการพัฒนาหุ่นยนต์ตัวนี้ มาจากการที่บริษัทมองเห็นข้อจำกัดในการใช้เครื่องมือตรวจสอบภายในเครื่องยนต์ของเครื่องบิน ที่ปกติแล้วจะใช้งานอุปกรณ์กล้อง borescope ซึ่งมีลักษณะเป็นท่อยาวแบบยืดหยุ่น และปลายท่อจะติดตั้งกล้องวิดีโอเอาไว้ แต่ข้อจำกัดในการใช้งานที่เจอก็คือ เมื่อสอดท่อพร้อมกล้องเข้าไปตรวจสอบภายในเครื่องยนต์ ปลายท่อมักจะหล่นลงตามแรงโน้มถ่วง และบางครั้งก็ไม่สามารถสอดท่อเข้าไปถึงส่วนลึกๆ ของเครื่องยนต์ได้ บริษัทจึงได้พัฒนาหุ่นยนต์ SensiWorm เพื่อเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการใช้งานนี้ โดย SensiWorm เป็นหุ่นยนต์ที่มีหน้าตาคล้ายตัวหนอนผิวนุ่ม สามารถควบคุมการทำงานได้จากระยะไกล และมาพร้อมความสามารถหลากหลาย เช่น ความสามารถในการคืบคลานข้ามชิ้นส่วนเครื่องยนต์ต่างๆ ความสามารถในการตรวจจับและหลบหลีกสิ่งกีดขวางได้โดยอัตโนมัติ ในแง่ของการตรวจสอบมันยังสามารถช่วยวัดความหนาของแผงเคลือบกั้นความร้อน และยังสามารถตรวจจับการรั่วไหลของก๊าซได้ด้วย อีกทั้งบนตัวของ SensiWorm ยังมีกล้องสำหรับส่งภาพของชิ้นส่วนต่างๆ ผ่านสัญญาณวิดีโอสด เพื่อให้ทีมวิศวกรสามารถเก็บข้อมูลได้แบบเรียลไทม์ ทางบริษัทมองว่าการทำงานของมันจะช่วยให้ทางทีมวิศวกร มองหาปัญหาที่อาจส่งผลต่อเครื่องบินได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น และในอนาคต บริษัทอาจจะพัฒนาให้หุ่นยนต์หนอนตัวนี้ สามารถทำงานซ่อมแซมเครื่องบิน ผ่านการควบคุมทางไกลได้อีกด้วยครับสำหรับการพัฒนาหุ่นยนต์ตัวนี้ บริษัทได้จับมือร่วมกับมหาวิทยาลัยบิงแฮมตันในนิวยอร์กและองค์กรในรัฐโอไฮโอ ที่มุ่งเน้นวิจัย และพัฒนาด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี แต่ทั้งนี้ตัวหุ่นยนต์ยังคงอยู่ในช่วงพัฒนาต่อไป จึงยังไม่ได้มีการเผยกำหนดการใช้งานจริงออกมาให้เห็นณขณะนี้ครับ